สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นกีตาร์ Squier Telecaster Affinity นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นกีตาร์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถ้าให้ in trend ก็สีนี้สีพศ <laughs> นะครับ ดูสภาพกันก่อนเลย นี่นะครับ นี่สภาพนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไล่สเปคกันให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้ body นะครับเป็นไม้ poplar นะครับ คอเป็นเมเปิลนะครับ แปะหน้า fingerboard ด้วย rosewood นะครับ ปิกอัพเป็น single coil สองตัวนะครับ สไตล์ Tele นะฮะ แล้วก็ selector สามทาง หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ ลูกบิดเป็นของ Squier นะครับ เป็นโครเมียม die-cast ปกติ เนาะ ก็ กีตาร์เป็นทรง Telecaster นะครับ อืม ก็แนววินเทจวินเทจเนาะ สี สีส้มนะครับ pickguard อันนี้ผมทำสีเองนะครับ เป็นสีครีม สวยเลย อ่า ทำสีเองด้วย เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ฟังเสียงกันยาวๆเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น เล่นยาวๆเลยนะครับ ก็ไล่แต่ ปิกอัพตัว neck นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแก๊กผสม แล้วก็จะไปตัว bridge นะครับ ไล่จากเสียง clean ไปหาเสียงแตก แล้วก็ มีโซโล่ ให้ฟังด้วยนิดนึงนะฮะ โซโล่กากๆเหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวเราฟังลองฟังเสียงดู โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงกีตาร์นะครับ ก็ออกแนวเด้งๆ ทแวงทแวงนะครับ ตามสไตล์ของ Telecaster เนาะ หรือจะล็อกก็ยังพอไปได้นะครับ ก็จะเสียง ออกแบบสักๆแหบๆนิดๆนะครับ ออกใสๆ มันเป็นแบบเสียงแตก แตกยังไงอะ มันเป็นออกแตกแหลมๆนิดนึงเนาะ ก็จะได้แบบเป็นแสบพุ่งๆนะนะสไตล์ของตัว Telecaster นะ โอเค อ่ะ ให้ดูสภาพกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวขอแจ็คก่อน โอเค นี่นะครับ ให้ดูสภาพกันอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ก็ ราคาก็ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับใครที่จะหากีตาร์สักตัวหนึ่งที่จะได้แนวแบบ วินเทจวินเทจนิดนึงนะครับ ก็ช่วงนี้เดี๋ยว โควิดก็ใกล้จะไปแล้ว น่าจะได้เริ่มหาเครื่องมือทำมากินกันแล้ว ก็ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ ผมว่ามาตรฐานของ Squier ก็ สามารถขึ้นเวทีเอาอยู่ได้ทุกทุกงานนะครับ มาตรฐานเขาก็โอเคอยู่ด้วยเป็น แบรนด์ลูกของ Fender ด้วยเนาะ โอเคครับ ตัวนี้ หกพันสี่ร้อย บาท ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ